สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งก็จะมา สอนภาษานอร์เวย์นะคะ ก็ คิดอยู่ตั้งนานว่าแบบจะทำยังไงเนาะ ให้นักเรียนเห็นว่าการเรียนภาษาเนี่ยมันง่ายจริงๆนะ มันไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนกลัวกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้หนึ่งก็เลยได้ไอเดียจาก ลูกสาวนะคะ คือตอนนี้เขาคนเล็กเขากำลังอยู่ป.1จะขึ้นป.2ค่ะ แล้วเขาเพิ่งเริ่มอ่านเขียนเนาะ แล้วสิ่งที่เขาทำตอนนี้คือเขาเหมือนตื่นเต้นกับการที่เขาฝึกสะกดคำได้อะค่ะ เขาก็จะ ดูป้ายทุกอย่างนะคะ แล้วเขาก็แบบฝึกออกเสียง แต่ข้อได้เปรียบของน้องเขาก็คือว่าเขาพูดภาษานอร์เวย์อยู่แล้วเนาะ เป็นภาษาพ่อเขา ก็เลยทำให้เวลาที่เขาสะกดคำอะค่ะ แล้วพอเปล่งเสียงออกมาแล้วเขารู้ว่าความหมายของคำแต่ละคำนั้นมันแปลว่าอะไร เพราะว่าภาษาพูดเขาได้อยู่แล้วถูกไหม แต่ว่าเราไม่ต้องน้อยใจว่าเราพูดยังไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็คือมันมีคำกล่าวคำหนึ่งอะค่ะ ที่เขาบอกว่า without words there's no language ก็คือถ้าสมมติเราไม่ได้ศัพท์ไม่ได้คำอะไรเลย ภาษามันไปต่อไม่ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งก็เลยจะมา แนะแนวทางหรือว่าให้คำแนะนำนะคะ กับเพื่อนๆที่อยากจะสะสมคำว่าทำยังไงดี ก็คือให้เอาสิ่งรอบตัวเรานี่นะคะ เอาง่ายๆเลย อย่างวันนี้นะหนึ่งจะมาสอนภาษานอร์เวย์จากกล่องนม มาดูซิว่าเราจะได้คำศัพท์กี่คำนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ Økologisk Økologisk หมายความว่า ก็ถ้าแปลแบบบ้านเราก็คือออร์แกนิกนี่แหละค่ะ คือเป็น เขาจะบอกว่านมกระป๋องนี้นะคะ หรือว่านมกล่องนี้ เป็นนมที่ทำจากฟาร์มที่เป็นออร์แกนิกค่ะ แล้วก็คำต่อมานะคะ lettmelk lettmelk ก็คือที่นี่ นมจะมีหลายสีมาก หรือว่ามีหลายคุณสมบัตินะคะ อย่างถ้าเป็นสีแดงก็คือจะเป็นนมวัวเพียวๆเลยค่ะ แล้วก็สีชมพูก็คือจะตัดไขมันลงนิดนึง ถ้าสีฟ้า อย่างตัวนี้นะคะ สีฟ้าเข้มนิดนึงก็คือจะเหลือ ปริมาณไขมันแค่ 0.5% นะคะ แล้วก็จะมีสีฟ้าอ่อนอีก อันนี้แทบจะใสเป็นน้ำเลยนะคะ คำต่อมานะคะ fett fett หมายถึงไขมันค่ะ เห็นไหมมันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ fra Fra ก็คือจาก from นั่นเองนะคะ Røros Røros เป็นสถานที่เป็นจังหวัดหนึ่งของเป็นอำเภอหนึ่งของนอร์เวย์ค่ะ ซึ่งอันนี้สวยมากนะ ถ้าใครมา หนึ่งแนะนำให้มาที่นี่เลย หนึ่งก็ยังไม่เคยไปเป็นหนึ่ง ในจุดหมายปลายทางของหนึ่งว่าสักวันหนึ่งจะต้องไปเที่ยวให้ได้นะคะ แล้วคนที่เนี่ยเขามีเสน่ห์นะคือเขาจะพูด คือพูดไม่เหมือนสำเนียงออสโลหรือว่าดัมเมนที่หนึ่งพูดอยู่นะ เขาจะพูดแบบ คือ มันจะมีคำศัพท์ที่มันหนึ่งรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อะสำเนียงเขาเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่เนี่ยค่ะ เวลาเขาเจอกัน หรือว่าเวลาเขาพูดกันนะคะ ไม่ว่าจากไหนก็แล้วแต่นะ เขาจะใช้ภาษาถิ่น อย่างสมมุติหนึ่งคนอีสานเงี้ย ถ้าไปเจอเพื่อนคนใต้ เขาก็จะพูดกัน หนึ่งก็พูดอีสาน คนใต้ก็พูดภาษาใต้ แต่เขาเข้าใจกันนะเท่ไหมโอเค ต่อนะ meieriet meieriet แปลว่า dairy farm นี่แหละค่ะ ก็คือเป็นฟาร์มนมนะ เฮ้ศัพท์คำต่อมา Nyt Norge Nyt Norge แปลว่าอะไรคะ แปลว่าให้คุณใช้สินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างที่ทำที่ประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศหนึ่งนะคะที่มีความเป็นชาตินิยมสูง คือ เขารักชาติของเขามาก เพราะว่าเขาเคยตกอยู่ภายใต้การ ปกครองของเดนมาร์กแล้วก็สวีเดนมาหลายร้อยปีนะคะ ก็คือเป็นครึ่งศตวรรษนะคะ เพราะฉะนั้นเขารักประเทศของเขามากนะคะ อย่างวันชาติเนี้ยเขาก็จะใส่ชุดประจำชาติ หรือว่าภาษาพูดถึงแม้ทุกคนแทบจะทุกคนนะคะ ได้ภาษาอังกฤษ แต่เขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษ เขาจะพูดภาษานอร์เวย์ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ว่าทำไมเราที่จะมาที่นี่หรือว่าเราที่อยู่ที่นี่ทำไมเราถึงจะต้องเรียนภาษานอร์เวย์นะคะ อ่ะต่อมา en liter en liter แปลว่าอะไรคะ แปลว่า1ลิตร คำศัพท์มันก็จะคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นภาษานอร์เวย์ไม่ยากเลย คล้ายๆอังกฤษเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีคำไหนบ้างที่หนึ่งจะให้ไปเนาะ ก็คือเขาบอกว่า นมเนี้ยค่ะ produsere økologiske produkter produsere økologiske produkter แปลว่าอะไรคะ แปลว่า produce นะคะ organic product เห็นไหมแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะแบบคลำทางมาถูกอ่ะก็คือ produsere ก็คือแปลว่าผลิตนะคะ Økologiske หนึ่งสอดแทรกไวยากรณ์ไปด้วยนะคะ ก็คือที่นี่ adjective จะผันตาม noun ค่ะ คือถ้า noun คือถ้าคำนามค่ะ ชื่อสัตว์สิ่งของต่างๆ เนี่ย มันเป็นพหูพจน์หรือว่ามีหลายๆ สิ่งนะคะคำadjective ก็คือคำขยายอะค่ะ จะต้องเติมตัว e ข้างหลังตัว a นะคะ ก็คือเป็น økologiske produkter produkter ก็คือ products ก็คือเติม s นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างนะ อ่ะ เอามาอีกประโยคหนึ่งละกัน Bøndene som leverer den økologiske melken til meieriet legger stor vekt på at dyrene på gården skal ha det så bra som mulig, og tar hensyn til dyrenes naturlige behov og atferd. โอ้ อันนี้เป็นประโยคที่ยาวมากนะคะ เอาแยกออกมาเป็นวลีสั้นๆละกัน Bøndene som leverer den økologiske melken til meieriet แปลว่าอะไร Bøndene อะไร bøndene นะ ก็คือเป็นชาวเกษตรกรนะคะ หรือว่าคนที่ทำฟาร์มนมอะค่ะ เขาเรียกว่า bonde แต่ว่าพอเป็นพหูพจน์เขาก็จะเปลี่ยนเป็น bøndene นะ Som leverer ก็คือผู้ซึ่งเกษตรกรผู้ซึ่ง levere ก็คือ deliver นะคะ ก็คือส่งนมนี้นะคะ den økologiske melken den ก็คือ the นะคะ økologiske ก็คือถ้าเป็นคำนามที่เฉพาะเจาะจง adjective ต้องเติมตัว e เข้าไปด้วย ก็เป็น den økologiske melken ก็คือ the organic milk นะคะ til meieriet ก็คือให้กับฟาร์มนมนี้ ให้กับ dairy ที่นี่นะคะ Legger stor vekt på Legger stor vekt på ก็คือว่าให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับ legge ก็คือการวางอะไรบางอย่างนะคะ stor vekt ก็คือ stor แปลว่าใหญ่ค่ะ แล้วก็ vekt แปลว่าน้ำหนัก ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือน้ำหนักที่หนักมาก Legge på ก็คือวางความสำคัญนั่นเองนะคะ วางความสำคัญก็คือให้ความสำคัญนั่นเองค่ะ At ก็คือ that นะคะ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าเกษตรกรเนี่ยที่ทำนมออร์แกนิกเนี่ยนะคะ เขาอะจะมุ่งไปที่อะไรคะ Dyrene på gården skal ha det så bra som mulig. Dyrene ก็คือสัตว์นะคะ the animal นะคะ ก็คือหมายถึงปศุสัตว์นั่นแหละค่ะ หมายถึงโคนมเนี่ยแหละค่ะ På gården på gården ก็แปลว่าที่ฟาร์มนะคะ På แปลว่า on นะคะ gården ก็คือฟาร์ม Skal ha det så bra som mulig. Skal ha det ก็คือ should be นะคะ ก็คือ ha det så bra ก็คือให้สัตว์อะค่ะมีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ så bra som mulig ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ Og ta hensyn til dyrenes naturlige behov og atferd ก็คือหมายความว่า ta hensyn til ta hensyn til แปลว่า นึกถึงใจเขาใจเรานะคะอันนี้ก็คือเหมือนกับนึกถึงสวัสดิภาพของสัตว์นะคะ ของไอ้เจ้าวัวทั้งหลายนี่นะคะ Naturlige behov ก็คือความต้องการทำตามธรรมชาติของสัตว์นะคะ แล้วก็ atferd atferd แปลว่าพฤติกรรมหรือว่าความเป็นอยู่ของสัตว์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยค่ะ จาก <laughs> นมหนึ่งกล่องค่ะ ได้ศัพท์ไปเยอะมาก แล้วก็ได้หลักไวยากรณ์เยอะนะสำหรับวันนี้หนึ่งเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆจะปวดหัวเนาะก็ลองมาทวนกันดูนะคะ ว่าวันนี้หนึ่งให้ศัพท์อะไรไปบ้างหนึ่งให้คำว่าอะไร Økologisk Økologisk แปลว่าอะไรคะ ออร์แกนิกเนาะ lettmelk lettmelk ก็คือนมที่มีไขมันต่ำนะ fett fett ก็คือไขมัน fat นั่นเองนะคะ fra fra คืออะไรคะ from จากนะคะ Røros Røros คือจังหวัดหนึ่งหรืออำเภอหนึ่งนะคะของนอร์เวย์ อันนี้เดี๋ยวหนึ่งให้ลิงก์ไปดูภาพสวยๆของ Røros นะคะ Meieriet Meieriet ก็คือ dairy farm นี่เองค่ะ Nyt Norge Nyt Norge ก็แปลว่าให้need แปลว่าใช้ประโยชน์อะค่ะ ก็คือให้ใช้สินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศนอร์เวย์ที่ผลิตขึ้นจากนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ en liter en แปลว่าหนึ่งค่ะ en แล้วก็ liter ก็คือ1ลิตรต่อมาก็คือหนึ่งให้คำว่าอะไรไปนะเมื่อกี้ บอกว่า Produsere produsere ก็คือผลิตนะคะ produce økologiske produkter ก็คือ ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ ถ้า ให้กฎไวยากรณ์ข้อหนึ่งว่า ถ้าคำนามเป็นพหูพจน์ adjective ในนอร์เวย์ต้องเติมตัว a หรือตัว e ภาษาอังกฤษข้างหลังด้วยเนาะ อันนี้เราก็ได้กฎไวยากรณ์ไป ข้อหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ bøndene bøndene แปลว่า ชาวนา ชาวคนที่ทำไร่ทำสวนทำฟาร์มเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นพหูพจน์นะ ถ้าเป็นเอกพจน์จะใช้คำว่า bonde bonde เดี๋ยวหนึ่งให้ไว้นะคะ แล้วก็ den økologiske melken ก็คือ the organic milk นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคำนามเป็นเฉพาะเจาะจง คือมี den มี det มี ก็คือเป็น the ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ แต่ว่า คำศัพท์ของนอร์เวย์จะมีเพศ คือเพศหญิง เพศชาย แล้วก็เพศกลาง เหมือนถ้าใครเรียนรู้สึกจะ ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเพศนะ ภาษาทางยุโรปจะมีเพศบอก เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกกันตรงนี้นะคะ ก็คือบอกว่า Økologiske melken ก็คือ melk ก็แปลว่านมนะคะ ถ้าเป็น คำเฉพาะเจาะจงก็คือเติม en ข้างหลัง เพราะว่า melk เป็นผู้ชาย <laughs> พอ melk เป็นผู้ชาย melk ก็เลยต้องมี en ข้างหลังเวลาที่เป็นเฉพาะเจาะจง อันนี้เดี๋ยวเรามา ลงลึกกันไปก่อน แต่ว่าตอนนี้จำคำศัพท์ไปก่อนนะคะ Legge stor vekt på แปลว่าอะไรคะ Legge på แปลว่า ให้ แบบลงวางสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไป หรือว่า ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นๆนะคะ Legge stor vekt på ก็คือ stor vekt แปลว่าน้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้น legge stor vekt på แปลว่าให้ความสำคัญนั่นเองค่ะ Dyrene på gården dyrene på gården ก็คือสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ที่ฟาร์มนะคะ på gården แปลว่าที่นี่ใช้ไม่ได้ใช้ in the farm เนาะใช้ on the farm เรื่อง preposition ที่นี่ก็แบบ สุดๆมากค่ะ <laughs> เพราะว่ายิ่งคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาก่อน แล้วพอมาลง norsk preposition เนี่ยหรือ preposition เนี่ยโอ้โห ต้องท่องกันเลยทีเดียวค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ Skal ha det så bra som mulig แปลว่าไงคะ แปลว่าให้มีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้Ha det bra แปลว่ามีความสุข Har du det bra เธอมีความสุขไหม Ja, jeg har det bra ใช่ ฉันมีความสุขนะคะ Som mulig ก็คือ As possible นั่นเองนะคะ Som แปลว่า which แปลว่า that แปลว่า the person who ก็ได้นะคะ som som mulig ก็คือ as possible og og แปลว่า and นะคะ ta hensyn til ta hensyn til แปลว่า ให้นึกถึง อย่างในบริบทนี้ก็คือ ให้นึกถึงสวัสดิภาพของ ความต้องการทางธรรมชาติ แล้วก็ พฤติกรรมของสัตว์ตามธรรมชาตินะคะ Dyrenes naturlige behov naturlig ก็คือ natural นี่เองนะคะ naturlige behov og atferd behov แปลว่าความต้องการ atferd แปลว่าพฤติกรรม วันนี้ได้หลายคำมากเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งจะมาต่อนะคะว่าแบบเรียนภาษานอร์เวย์นี่มันสนุกนะ มันไม่ได้ยาก แล้วก็เราสามารถหาสิ่งรอบตัวได้ง่ายๆ เรียนกัน เรียนไปพร้อมๆกับหนึ่งนี่แหละค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะ แต่ว่าหนึ่งก็ยังย้ำอยู่นะคะว่าสิ่งที่ทำให้เราได้ภาษาคือการไม่ท้อถอยแล้วก็สม่ำเสมอกับมัน คือคำศัพท์เนี่ยคุณต้องเก็บสะสมทุกวัน ไวยากรณ์คุณก็ไปทีละข้อก็ได้ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าข้อดีของการที่เรียนกับหนึ่งก็คือหนึ่งจะไม่ได้ลงเป็นไวยากรณ์ล้วนๆหรือว่าคำศัพท์ล้วนๆ แต่หนึ่งจะพยายามเอามาผสมผสานกัน แล้วดูว่ามันใช้ในชีวิตจริงยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้หนึ่งลาไปก่อนค่ะ ถ้าสมมุติใครที่ชอบแล้วก็กด ไลค์กดติดตามกดแชร์ได้นะคะที่เพจ Neungnorsk แม่บ้านนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det.